ตำนานพญานาคกับหลวงปู่คำพันธ์ นครพนม ความเชื่อเรื่องพญานาคที่ศรัทธาในพระสงฆ์ ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมมีตำนานเล่าขานเกี่ยวเกี่ยวกับพญานาคกับหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์ผู้มีบารมีแก่กล้าและเป็นที่เคารพของชาวไทยและลาว กล่าวกันว่าหลวงปู่คำพันธ์เป็นพระนักปฏิบัติที่มีเมตตาธรรมสูงท่านธุดงค์ไปตามป่าเขา และริมแม่น้ำโขง เพื่อเจริญสมาธิภาวนาวันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังปฏิบัติธรรมริมฝั่งโขงพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงได้มาปรากฏในนิมิตเพื่อแสดงความเคารพและขอถวายตัวเป็นผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา คืนหนึ่งมีชาวบ้านพบเห็นแสงเรืองสีทองพุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงบริเวณที่หลวงปู่คำพันธ์ทำสมาธิหลายคนเชื่อว่าเป็นพญานาคขึ้นมาแสดงปาฏิหาริย์และถวายสักการะแด่หลวงปู่ ด้วยเหตุนี้หลวงปู่คำพันธ์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่พญานาคเคารพ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาชาวนครพนม จึงได้สร้างพญาศรีสัตนาคราช ริมแม่น้ำโขงซึ่งกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ศรัทธานิยมมากราบไหว้ ผู้ที่มาสักการะเชื่อว่าจะได้รับพรด้านโชคลาภความสำเร็จและการปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายรวมถึงการเสริมบารมีจากพญานาคผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ